ความเป็นมาเรื่องไกลบ้าน เป็นพระราชนิพนธ์ลายพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช 2450 พระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านิภานภดล วิมลประภาวดี กรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี ผู้ซึ่งสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระบรมชนกนาถในตำแหน่งพระราชเลขานุการิณีรวมจำนวน 43 ฉบับ เสด็จประพาสยุโรปเป็นระยะเวลา 225 วัน ทรงพระราชนิพนธ์เกี่ยวกับพระราชภารกิจแต่ละวันนับตั้งแต่เสด็จลงเรือพระมหาจักรีออกจากกรุงเทพมหานครผ่านประเทศต่างๆ โดยทางเรือและรถไฟตามลำดับ
ไกลบ้าน ผู้แต่งคือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รูปแบบการแต่ง ไกลบ้าน เป็นวรรณคดีร้อยแก้วประเภทจดหมาย
เรือมาถึงท่านี้แต่ย่ำรุ่ง รู้สึกได้ยินเสียงลมสมอโกรกๆ แต่พ่อดื้อเสียไม่ตื่น ด้วยเชื่อว่าไม่มีคนอื่น นอกจากพวกเรากันเอง ออกจะใจเต้นนิดๆ ในการที่จะพบปะกัน แต่เห็นว่าไม่ควรเสียเลือดแลเนื้อ จึงตื่นต่อ 5 โมงเช้า ได้พบรพี รังสิต ดิลก รังสิตนั้นรูปร่างสูงใหญ่ อ้วนไม่แห้งอย่างแต่ก่อน นอกนั้นมีมิสเตอร์ริเวต คานิก ปฏิบัติ เมืองเยนัวนี้ตั้งแต่แลเห็นก็นึกว่าจำยาก เพราะมันเหมือนเมืองฝรั่งทั้งปวง ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งเฉพาะแปลกเพื่อน เป็นเมืองตั้งอยู่ที่ชานเขาเช่นกับเนปาล แต่ที่นี่เป็นเขาลูกแบนๆ ใหญ่ๆ ซึ่งไม่พอที่จะถึงฟันพื้นลงให้ราบ จนมีดินสองข้างเป็นฝั่ง ทำถนนไต่ไปตามหลังเนิน จึงมีถนนที่ชัน เหมือนเชิงสะพานช้างทอดระยะยาวหลายเส้น ที่โฮเต็ลนี้ตั้งอยู่ก็อยู่ที่เชิงสะพานแห่งหนึ่ง เลี้ยวลงถนนวกวนลงมา พื้นที่ตั้งโฮเต็ลต่ำ ถนนที่เป็นเขาสะพานนั้นสูงกว่าโฮเต็ล นับว่าอยู่ซอกเขาซึ่งมีตึกตั้งล้อมรอบไม่เห็นเขา เว้นไว้แต่ที่หน้าโฮเต็ลพื้นต่ำลงไป ปลูกหญ้าให้ดูรกๆ มีต้นไม้ล้อมรอบลักษณะสวนขวา มากินข้าวกลางวันที่โฮเต็ล มันเดินโต๊ะช้ารำคาญ กับข้าวกับปลาก็อย่างนั้นเอง ไม่วิเศษอะไร เดิมเขากะว่าจะให้ไปซันเรโมวันจันทร์ พ่ออึดเสีย จึงตกลงเลื่อนเข้ามาเป็นพรุ่งนี้ กินข้าวแล้วออกเที่ยว ทางที่จะไปเที่ยวนั้นออกจะคุยว่าจำได้ เพราะมันเป็นสแควร์ มีรูปกิงวิกตอร์อิเมนัวลที่สองอยู่กลาง ตั้งอยู่บนยอดเนินอันหนึ่ง คราวนี้ตัดทางลงจากเนินนั้นเป็นสี่แพร่ง แพร่งหนึ่งขึ้นมาจากเรือ ที่นี่เรือเข้าเทียบฝั่ง แพร่งหนึ่งมาที่โฮเต็ลนี้ ทางที่ไปเที่ยวนั้นอีกแพร่งหนึ่ง คนที่นำเป็นคนที่รพีได้หาไว้ พูดอังกฤษอย่างพร่าๆ เพราะสำเนียงอิตาเลียนมันไม่ใคร่จะมีเน้นคำ เช่น วิกตอร์ อ่านเป็น วิตโตโร ใช้ตัวตอเต่าสองตัว มันมีเติมขึ้นมาอีกคำหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูดอังกฤษจึงได้มีซ่าๆ เติมอยู่ในหว่างกลาง มันเป็นคนนำอย่างที่เรียกว่าไกด์ สำหรับแต่พาไปดูอะไรๆ อธิบายได้ยาวๆ ส่วนความต้องการของเรามันไม่เช่นนั้น ต้องการจะไปซื้อของอะไรที่ทำเมืองนี้ มันไม่เคยซื้อ มันเคยแต่ดู จึงพาไปถึงปากตรอกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนแคบๆ เท่าๆ ถนนในวัง ไม่มีรถม้าเดินในนั้น เป็นถนนในเมืองอิตาลีอย่างเก่า ต้องเดินลง รู้สึกใจเหมือนเข้าไปเดินในตรอกศาลเจ้าเก่าที่บางกอก สองข้างเป็นร้านขายของฝรั่งต่างๆ เหมือนๆ กันกับที่อื่นๆ ของที่จำเพาะสำหรับเมืองนี้ คือกระบวนรางแทง พาเข้าไปดูแห่งหนึ่ง ซึ่งมีแต่ของเครื่องเงินและเครื่องกล้าไหลเงินลายแทงมันขี้ดำ กล้าไหลก็จะลอก จึงไม่ซื้อ เศษโย กงสุลจดชื่อร้านให้ไป หมายว่ามันอยู่ในนั้น ไอ้คนนำก็พาเรื่อยไปอีก จนถึงเอกสเชนจ์ ตกลงเป็นเปล่า ต้องเดินกลับทวนมาทางเดิม ยังจะซ้ำพาแยกไปในตรอกอีกทางหนึ่ง ว่ามีร้านซึ่งพ่อเชื่อว่าคงเป็นชนิดเดียวกัน จึงกลับมาขึ้นรถมอเตอร์คาร์ ทวนทางกลับมาข้างบ้าน ถึงร้านที่เขาบอกให้มันอยู่ใกล้ๆ สแควร์นั้นเอง ข้างถนนใหญ่ ได้ซื้อของเครื่องลายแทง แลเครื่องก้าสาแหล่กลายแทงบ้าง ของออกจะหายาก มันชวนจะจืดอย่างลูกดุมหนมหมาที่ทำอยู่ในบางกอก ออกจากนั้นไปดูที่ฝังศพ ซึ่งใครมาเมืองเยนัวต้องไปดู เพราะไม่มีอะไรวิเศษไปกว่านั้น เรียกว่าคัมโปซันโต ถ้าจะจำภาษาอังกฤษเรียกว่าโฮลีแคมป์ ที่นี่อยู่นอกเมือง เป็นทางลาดลงไปตามหว่างเขา ในหว่างเขานั้นมีลำรางน้ำ ถึงจะเรียกว่าคลองได้ แต่ไม่มีน้ำเลย พื้นเป็นกรวด เขาว่าไม่ไปเท่าไร เป็นทางที่สโนว์ละลายตกลงมาจากเขา ตามทางมีโรงทำป้ายปักที่ฝังศพอย่างเลวๆ ไปขึ้นข้างเขาอีกที่หนึ่งก็ถึงที่ฝังศพนั้น มีที่สำหรับเก็บเงินแลขายรูป ซึ่งพ่อได้ซื้อรูปส่งมาให้ในหีบของเมืองเยนัวนี้ พอดูเป็นเค้าเข้าไปในนั้น เขาห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ สัณฐานของที่ฝังศพนี้เป็นพระระเบียงสามด้านยาวใหญ่ ตัวระเบียงนั้นกั้นกลาง เป็นข้างนอกแถวหนึ่ง ข้างในแถวหนึ่ง ข้างนอกสำหรับศพอย่างรองๆ ลงมา เป็นที่สำหรับติดแต่ป้ายศิลาตามฝา ส่วนข้างในเป็นสองแถว แถวริมผนังเป็นครัวละห้อง มีรูปภาพผูกต่างๆ โดยมากมักจะเป็นรูปคนตายนอนอยู่ ครอบครัวบุตรภรรยาแวดล้อมตามมากแลน้อย บางช่องก็เป็นศาสนาเช่นกับพระเยซู ทูตสวรรค์ ไม่เหมือนกันสักอัน เหลือที่จะพรรณนา ที่เก่งๆ เช่นกับทำเป็นรูปคนทะลึ่งขึ้นมาจากโลง ลอยไปขึ้นสวรรค์ เช่นนี้งามดีมาก แต่ส่วนข้างหว่างเสามีเป็นหย่อมตั้งฐานที่ตรงเสา ทั้งสองข้างก็มีรูปฝังศพเฉพาะตรงเสานั้นต่างหากอีก ในพื้นที่ระเบียงนั้นเต็มไปด้วยที่ฝังศพ เราเดินไปบนศพพื้นก็ดี รูปภาพที่ฝังศพทั้งปวงก็ดี ทำด้วยศิลาขาวทั้งสิ้น ในระหว่างระเบียงสามด้านนั้นแบ่งเป็นทางเดินสี่กัก กลางเป็นพระเยซูแบกไม้กางเขนรูปใหญ่ หว่างถนนเป็นที่ฝังศพคนสามัญ ซึ่งแลเห็นทำป้ายอยู่ริมหนทางมา
นับด้วยพันด้วยหมื่น ด้านข้างไม่มีระเบียงจนเขาตัดทางขึ้นไปบนเขา ขึ้นสองข้างเป็นสองทบ ระหว่างทางที่เป็นสะพานนั้นก็มีที่ฝังศพชั้นที่สามนั้นอีก มีต้นกุหลาบเลื้อยสีแดง และต้นไม้รวยขึ้นไปถึงชั้นบน มีระเบียงยาวมีโดมกลาง ในระเบียงยาวนั้นก็เป็นที่ฝังศพอย่างเดียวกันกับระเบียงสามด้าน กลางเป็นที่สำหรับญาติพี่น้องไปทำบุญ ที่ฝังศพทั้งสามชั้นนี้เขาขายเป็นกำหนดนานๆ ปี เช่น 40 ปี 50 ปี ถ้าหากว่าจะรักษาไว้ต่อไป พ้นกำหนดแล้วต้องซื้อใหม่ แต่โดยมากในชั้นเลวๆ ไม่ได้ซื้อ ศพสูญไปในดินแล้วก็ฝังซ้ำลงไปใหม่ ระเบียงนั้นอย่าเข้าใจว่าเล็กๆ เช่นวัดเบญจมบพิตร ยาวอย่างวัดพระเชตุพนทีเดียว แต่เป็นระเบียงแฝด กลับจากที่นั่นมาโฮเต็ล หมายว่าจะอาบน้ำสักที่หนึ่ง แต่ไม่ได้อาบ น้ำไม่ร้อน เพราะเหตุที่เขาเอามาใส่ไว้นาน จนน้ำมันเย็นเสียแล้ว ต้องเลิก เพราะนัดกันจะไปกินข้าวที่กาเฟมิลาโน่ ไปเท่าจำนวนเดิม แต่อุรุพงษ์เศร้าสร้อยว่าไม่ได้ไป กลัวจะร้องไห้อย่างเช่นตาต่อจึงได้เอาไปด้วย ตาต่อนั้นพ่อบอกแก่จรูญให้เอาไปจัดการเล่าเรียนอย่างตาฉาย เขาถามว่าจะให้รอเสด็จกลับหรือจะกลับก่อน พ่อบอกว่าให้จัดก่อน ก็ทรงแสงไม่หยุดทั้งเวลากินข้าว ที่ซึ่งไปกินวันนี้อยู่ในเรือนกระจก มันตั้งโต๊ะนิดหนึ่งเท่ากระดานแผ่นเดียว แต่เป็นโต๊ะเหล็ก กับข้าวไม่มีอะไรนอกจากมักกะโรนีเส้นเล็ก ทำเร็วกว่านี้ ที่เนเปอร์ ไปแก้ตัวทำมักกะโรนีเส้นใหญ่อีก ยิ่งไม่อร่อยหนักไป แล้วมีเนื้อแกะสับอีกสิ่งเดียวเท่านั้น มีลูกองุ่นแต่ไม่ได้เรื่อง ช้ำหมดทั้งสิ้นไม่หวาน จำบม แต่ลูกแอปเปิ้ลหวาน ถึงดังนั้นก็ดี กินอิ่มยิ่งกว่ากินที่โฮเต็ลแล้วออกเดินเที่ยวเล่น อ้ายมิสเตอร์บอนตามไปบอนอยู่ที่นั่นอีก จนคนตอมออกนุ่ง จนต้องตกลงไล่กันเสียดื้อๆ ตั้งให้เย็นตราเป็นผู้แทนพระราชา ออกเดินหน้ามันก็ไม่เชื่อ รุมตอมพ่อเรื่อยไป ต้องเปลี่ยนกระบวนเดินห่างๆ กันจึงได้สำเร็จ แวะฟังดนตรี มีคนร้องอย่างเช่นที่เนเปอร์ แต่ที่นี่โรงใหญ่กว่า ร้องเพลงและเต้นอย่างที่ฝรั่งกำลังชอบ ออกจะหยาบๆ ดูอยู่หน่อยหนึ่งเดินต่อไปที่โฮเต็ลบริสโตล ซึ่งระพีอยู่เป็นโฮเต็ลเพิ่งทำแล้วใหม่ มีแปะอยู่ที่ประตู ปิดเปิดเป็นจังหัน บานกระจกกันลมได้ กินน้ำอัดปาน น้ำส้มคั้น ซึ่งพ่อชอบกินแต่เจือโซดาดูดด้วยไม้ ที่นี่สำเร็จในเรื่องเย็นตราเป็นพระราชา ถึงมีผู้มาแอดเดรส มาเยสเต แล้วกลับมาเท่านั้น ที่นี่มีดอกไม้หรูหลายอย่าง ที่วิเศษแท้นั้นคือกุหลาบ กุหลาบอย่างที่ดุกเรียกว่ามอญ แต่ที่แท้ของไทยนั้น มันโตเท่ากุหลาบเย็บกันเล่น กุหลาบเย็บมันเป็นแบนเพราะกลีบสั้น นี่มันเป็นกุหลาบจริงๆ กลีบใหญ่ได้ส่วน ดอกโตเท่าขนาดใหญ่ของเราสามดอกรวมกัน กลิ่นก็หอมเป็นกุหลาบไทย ดอกไม้อื่นๆ มีอีกมาก เช่น ตูลิปสีต่างๆ เยเรเนียมสีต่างๆ แต่เขายังกล่าวกันว่าไม่ถึงฤดูเสียอีก อาหารเรื่องผลไม้ไม่ดีกว่าเนเปอร์ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไม่มี แต่สตรอเบอรี่ลูกป่าลูกเล็กๆ สิ่งที่ชอบใจพ่อมากนั้น มีนมวัวกินอุดม ยังไม่ได้เล่าเรื่องนมวัวซึ่งรู้มาจากเนเปอร์ เมื่อเวลาขึ้นไปบนเขาเห็นเขาต้อนแพะลงมาเป็นฝูงๆ ถามได้ความว่าเป็นแพะนมทั้งนั้น คนที่เนเปอร์ไม่ชอบกินนมโคเพราะสงสัยว่าเป็นน้ำหรือกินน้ำไม่ดี แต่แพะนั้นเป็นสันดานปีนเขาคล่อง เขาต้อนขึ้นไปเลี้ยงไว้บนยอดเขา หาน้ำกินบนยอดเขา แต่คนต่างประเทศเมื่ออยู่ที่นั่นไม่ชอบกินนมแพะ ว่ารสมันแหลมเกินไป โฮเทลนี้เงียบสบายดีเพราะอยู่ห่างจากที่คนไปมา เขาบอกข่าวว่าที่ซันเรโมนั้นคือเงียบจู๋เต็มที่ ไม่มีอะไรจะเล่นจะดูเลย แต่พ่อไม่วิตกด้วยรถมอเตอร์คาร์ของเรามี เบื่อขึ้นมาจะไปเที่ยวแห่งใดแห่งใดก็ได้ ขอจบกันเท่านั้นที พรุ่งนี้จะต้องไปแต่เช้า จะจัดของสำหรับส่งบางกอก
คุณค่าในเรื่องไกลบ้าน 1. คุณค่าทางด้านความรู้ ให้ความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเมืองต่างๆ ในยุโรป 2. คุณค่าด้านภาษาและวรรณคดี เป็นหนังสือเรียบเรียงร้อยแก้วที่แต่งดี คืออ่านง่าย สำนวนโวหารไพเราะ